รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าของวันที่สิบสอง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมีนัดกับพี่เบ้านะครับมาต่อนกแถวๆคุณพินนะครับพี่น้องครับ ไม่พี่เบ้า อาจารย์เบ้านะครับ ได้มาฟังไว้เป็นนกเสียงดีนะครับพี่น้องครับ นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับพี่น้องครับ ได้ยินเสียงมีนกเสียงดีหลายๆตัวนะครับพี่น้องครับแถวๆนี้นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับพี่น้องครับ ทักทายอาจารย์เบ้ากันสักเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ นะครับ อาจารย์เบ้ากำลัง จัดอุปกรณ์นะครับ สวัสดีครับพี่เบ้า
นี่ครับ
นี่นะครับกำลังแต่งจัดเทนะครับพี่น้องครับ ไม้นี่นกเสียงดีนะครับ เสียงไหนไปเบาไม้ตรงนี้
นี่เสียงเยอะนี่เสียงอะไรจุดนี่
นู่นหนังเงินตัวนะ
มันก็เสียงเยอะตัว
นะครับมีมาหนังโร่นะครับมีมาหนังโร่แล้วนะครับหนึ่งตัว
เสียงอะไรได้
นะครับมาติดตามชมกันเลยนะครับพี่น้องครับวันนี้ว่า ตัวไม้ของอาจารย์เบ้าจะ มาไม้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะตั้ง พเนียดนะครับ อาจารย์เบ้าตั้งดินจะบุญรอดไหมพี่เบ้า
อืมรถ
ครับมาตามชมกันเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ ผม ขึ้นจำบนน้ำไว้เต สายไฟนี้นะครับพี่น้องครับนั่นแต่วัวโซ่วัวโซ่ไฟนี้นะครับ อ่า เราไงจะมานำเรียกมาเล่นะครับนกอยู่เต้วนี้นะครับอยู่ข้างในนู้นนะครับอยู่ นะครับอยู่ในกาเคนี่นะครับ นี่นะครับผมขึ้นไว้ตรงนี้ไกลๆนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าที่สภาพไม่ค่อยช่วยแต่ได้กับสายไฟนะครับนะพี่น้องครับ ตำด้วยแล้วก็อยู่หน้าบ้านก็ด้วยนะครับพี่น้องต่างเข้าบ้านก็ นี่นะครับ อ่า ต่อดินปีเบาอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็อาจารย์เบา นั่นนะครับ นั่นนะครับตี ปลายนิ้วผมนี่ครับ ผมผมใต้ป้านจกนะครับพี่น้องป้านกระจกผมขึ้นกระจกไป นะครับ มันทำกำลังคู่นะครับพี่น้องครับ ใช้ไปตำหมากนะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับมาแล้วนะครับ นะครับ ลงมาแล้วนะครับลงมานกดินแล้วนะครับ มันกับพี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับมันว่าตึงเงินแถวน้ำแล้วก็นกดินก็เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องครับ
ไม่มาดินู่น
เสียงเยอะ
เอาตอนนี้เสียงช่วยดิแลเสียงมัน
เสียงเสียงใหญ่ตัวนี้เสียงใหญ่กุกเดียว
เสียงร้อยนะเอา
เสียงใหญ่กุกเดียวนะครับอยู่ในบ้านนี้นะครับตัวนั้น
นู่นเราผมชอบเราขั้นอยู่นู่น
เดี๋ยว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 ผมใจผมใจจับตีนี้
อ่ะ
นะ
เราผมชอบขั้นอยู่นู่น
อ่า
ยังไม่มาที่
นี่นะครับพี่น้องครับ เลยตัวเล็กกล้อง ห้องค่อยตัวเนี้ย
บนรถ
บนรถนะครับบนรถ เอ็นบนรถตึงลงนะครับพี่น้องครับ มานั่งตำตาเอ็นเอ็นจำน้ำนะครับพี่น้องครับ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับตัวนี้เสียงใหญ่สวยนะครับพี่น้องครับ
เสียงช่วยดีอะไร
คู่สวยดี แบบนี้ครับ ไม่เอาบนรถเราไม่เอานะครับบนรถนกเตะ
กูกลัว เข้าเก่ง ฮะ
อ่
คนลอยจะมาเข้าเก่งกูกลัว
า
เสียงไม่ใช่หมูเลยตอนนั้น เสียงได้ช่วยดีแต่มันลงคุขั้นได้ยัง
อืม ริ้วเกมนะครับนกตัวนี้ผมฟังมาแล้วนะครับมันมีริ้วหน้าตะกำต้องคำนะครับพี่น้องครับ นี่นกตัวนี้เป็นนกริ้วเกมนะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็น่าจะได้เห็นนะเมื่อกี้ตอนที่มันมาคู่โซ่ เสียงไม่เกียงแต่ได้แต่ว่าเสียงสวยนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นนก
เรียงอะไรบนลงคูอะ
เสียงใหญ่นะครับ นี่ครับเจ้าบุญรอดนะครับไล่วันเลยนะครับไม่ได้เห็นเจ้าบุญรอด ครับพี่น้องครับมาแล่ ตามมันต่อไปนะครับ ครับพี่น้องครับ นี่นกมานั่งอยู่ข้างบนนู้นนะครับพี่น้องครับ นู้นนะครับบน ทางพลาวนู้นนะครับพี่น้องครับ เสียงกลางไปเยอะนะครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นตัวไม้ของอาจารย์เบ้านะครับ แต่ว่าเล่ตาตั้งแล้วไม่ค่อยคึกอะไรนะครับพี่น้องมานั่งขั้น นะครับ แต่มันหาม ขั้นเรียกอยู่นั่นนะครับพี่น้องครับขั้นเรียกขั้น ขั้นเรียกขั้นเยื่นอยู่นั่นนะครับพี่น้องครับ นะครับ ตามชมกันเลยนะครับว่า เจ้าพระรามจะดึงลงมาไหมนะครับพี่น้องครับ สองตัวกับเจ้าบุญรถนะครับ นะครับเจ้าบุญรถ ครับพี่น้องครับมันจะบุญรถนะครับ ห่างกันไม่มากนะครับจะกับเจ้าบุญอามนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับ ตามชมเล่นะครับว่าช่องพลังนะครับจะดึงลงมาไหมนะครับพี่น้องครับลงมาจะบุญรถเร็วนะครับพี่น้องครับ กูเพราะนะครับพี่น้องนะครับ รถกูนะครับพี่น้องครับ เสียงผมตัดกลองนิดเดียวนะครับผมไม่ได้ปรับตอนที่มันใต้ลงมันบินลงมานะครับเสียงผมตัดกลองไปนะครับ ผมไม่นึกว่ามันจะลงมานะครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ ลุดนะครับพี่น้องครับลุดลุด คู่เพราะนะครับพี่น้องครับ เรียกนะครับพี่น้องครับ ตัวร้อยเหลา มันมันลุดติ่งเร็วเดี๋ยวตื่นไหม
เออ
ย่าถ้าหนังเก่าตั้งนาน มาลงมาจากแบบเรามันช่วยจังเดี๋ยว
เว้ยโกโก้โกโก้
เออดวงมันจริงจ้ะ ต้มหนังแล้วมันติดติ่งแล้ว
เออติดติงกับรุด
ลุดตึงกาวะ แต่เดี๋ยวมันต้องเดินก้าวแมนบนร้อนนั้นล่างไงให้ชมไก่หน้านะครับพี่น้องครับหรือว่านกอีกูงอะไรสักอย่างนะครับพี่น้องครับจะเดินให้ได้ตัวครับ นั่นนะครับ จับก็เก็บนะครับพี่น้องครับ อ่าประวันนก ไม่มาแล้วนะครับ ปล่อยให้เจ้าหมดน้ำเลี้ยงอยู่นั่นนะครับพี่น้องครับ นกอีกูงไล่ตัวนะครับพี่น้องครับ เดินอยู่ริมสระ นะครับ สวยงามนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็คงจะต้องจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่า นกมันโดนแล้วนะครับเมื่อกี้มันโดน มันเดินขึ้นแล้วนะครับแต่ว่า มันลุดไปได้นะครับพี่น้องครับนกตัวไม้ของอาจารย์เบ้านะครับเสียงดีนะครับพี่น้องครับ ก็ ไปมาไหมนะครับพี่น้องครับวันล่างมามาวันล่างต้องกล้าไปตั้งในนู้นนะครับเดี๋ยวผมก่อนมาตั้งง่ายสักทีก่อนนะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจกันนะครับพี่น้องครับว่าข้างในนู้นเขา มีปัญหาไหมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาแถวนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันล่างวันล่างอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้ามาถึงจะไปตั้งข้างในนู้นเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ลงนกดินแล้วนะครับพี่น้องครับมันโดนขึ้นนะครับ ก็จะลองแรกครับปันนี้ เสื้อตบตูดนี่นะครับพี่น้องครับ นะครับพี่เบ้าอาจารย์เบ้ากำลังเก็บ ใช้บุญรถนะครับ จะได้นะครับพี่น้องเสียงดีมากลุดไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องบางอย่างสิ้นก็จะเดินตายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อนกให้พี่น้องได้ชมนะครับ นะครับ
หลวงก็เท่งก็ได้เหมือนกัน ในวังบ้านนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ